ใครมีเหรียญห้าบาทนะครับวันนี้คุณดูให้ดีๆเลยนะฮะยืนยันว่ารับจริงรับมานานแล้วนะครับรับซื้อมาเป็นสิบปีแล้วด้วยซ้ำครับแต่วันนี้ผมว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่ราคาเหรียญนี้จะต้องทำการปรับราคานะครับหลังจากที่ครั้งหนึ่งนะครับเคยพุ่งไปสูงนะครับแล้วปัจจุบันก็อาจจะมีการล่วงลงมานะครับซึ่งราคาที่ล่วงลงมานั้นบอกเลยว่านะครับล่วงลงมาครึ่งต่อครึ่งเลยนะตอนนี้ปรับราคาแล้วนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทซึ่งเป็นห้าบาทรุ่นที่เป็นพระเศียรเล็กครับรุ่นที่เป็นพระเศียรเล็กวัดเบญจมบพิตรนะครับวันนี้นะครับนะเป็นเหรียญอะไรนะครับราคาเท่าไหร่บ้างนะครับพลาดไม่ได้นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มาพูดคุยกับแฟนๆเหมือนเดิมนะครับเพื่อให้ความรู้แล้วก็อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับของสะสมต่างๆนะครับช่วงนี้นะครับประเด็นที่น่าสนใจยังอยู่กับเหรียญปีหายากนะครับซึ่งเหรียญปีหายากนั้นนะครับปัจจุบันนะครับที่ยังมีราคารับซื้อนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ด้านหัวเป็นพระเศียรเล็กนะคุณสังเกตได้ดีนะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองมานะเป็นพระเศียรใหญ่แล้วใช่ไหมล่ะซึ่งตัวนั้นเป็นพระเศียรใหญ่มันก็จะมีตัวหายากแต่ตัวนั้นนะก็ราคามันก็ยังไม่มีอะไรปรับหรอกนะก็ถือว่าธรรมดามากแต่ถ้าเป็นพระเศียรเล็กนั้นยังเล่นกันอยู่นะครับวันนี้ใครที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับนะใครที่ดูคลิปผมจบแล้วนะครับสามารถติดต่อหาผมได้นะครับทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สามนะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยไม่เน้นเท่าไหร่นะเพราะว่าบางทีโทรมาเวลาคุณนะฮะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยโทรมาได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะให้ถามว่าพอถามมารับได้รับนี่หรือเปล่าหรือมันตอบได้หมดหรอกคุณจะต้องศึกษาข้อมูลของเราแล้วก็จากนั้นก็ส่งภาพมาประเมินราคานะครับถ้าจะมีแอดมินดูแลแล้วก็ดูแลได้แบบว่านะทั่วถึงหน่อยนะก็ติดต่อเข้ามาทาง ไลน์ ได้นะ ไอ ดี ไลน์ อย่างที่บอกแหละแอดปาหนันแปดแปดนะครับวันนี้ใครมีเหรียญห้าบาทคุณพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับนะเริ่มต้นจากเหรียญนี้ก่อน
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญนี้นะฮะเหรียญห้าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบคือคุณไม่ต้องเอาอะไรมากเลยครับรุ่นนี้ดูแค่ปีก็พอละเหรียญห้าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแต่ก่อนสภาพที่ไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการใช้นะอ่านะไม่ผ่านการใช้เนี่ยราคาเล่นกันประมาณ หมื่นห้าหมื่นหก พัน ปัจจุบันล่วงมาเหลือราวๆประมาณ หนึ่งหมื่น อ่าเหลือประมาณประมาณ หนึ่งหมื่น เป็นแผงก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน ประมาณนั้นนะครับสำหรับนะสำหรับเหรียญนะห้าปีส พันห้าร้อยสี่สิบ สภาพที่นะไม่ผ่านการใช้ อ่าไม่ผ่านการใช้นะมีล่วงไป แปดพัน นะ แปดพัน ปัจจุบันนะกลับขึ้นมาตามนะปกติที่ควรจะเป็นก็คือตอนนี้นะครับนะอยู่ขั้นต่ำที่ หนึ่งหมื่น บาทนะถ้ามีถ้ามีแผงนะครับถ้านะประมาณนี้นะครับแล้วสภาพที่ ผ่านใช้ ผ่านใช้แต่ก่อนล่วงไปประมาณ สามพัน สามพันห้าร้อย ประมาณนี้นะวันนี้นะครับนะบางทีผมก็รับซื้อนะ สี่พัน ปัจจุบันนะครับห้าปีสี่สิบ ใครมีห้าปีสี่สิบนะครับนะตอนนี้นะครับราคาขึ้นมาแล้วคือสภาพที่ผ่านการใช้ราคาตอนนี้อยู่ที่เหรียญละ เหรียญละนะห้าเอ่อ สี่พันห้าร้อย บาทนะเพิ่มขึ้นมาอีกห้าร้อยนะใครมีวันนี้ผมเพิ่มขึ้นมาอีกห้าร้อยเพราะช่วงก่อนเนี่ยผมเคยขายนะ สี่พันห้าร้อย ที่ซ้ำวันนี้นะครับใครที่เคยซื้อผมไปไม่ขาดทุนแล้วนะไม่ขาดทุนแล้วนะ สี่พันห้าร้อย บาทนะสามารถมาขายได้นะขออย่างเดียวก็คือไม่ไม่ตกแต่งมาไม่เน่าจนเกินไปสนิมไม่กินสภาพผ่านใช้ธรรมดาเนี่ยผ่านใช้ธรรมดาแค่นั้นเองครับคุณได้แน่นอนนะเดี๋ยวผมก็จะฝากแอดมินไว้ถ้าเกิดใครมีเสนอตอนนี้นะครับก็ได้นะเหรียญละ สี่พันห้าร้อย บาทจากที่ สามพันห้าร้อย หรือ สี่พัน ประมาณนี้นะก็ได้เพิ่มมาอีกนะครับแล้วก็เหรียญห้าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเหรียญห้าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกอย่างที่บอกอะผมไม่ได้เอาอะไรมากเลยนะผมให้คุณดูแค่ปีแค่นั้นเองนะดูแค่ปีนะสภาพนะสภาพสภาพปัจจุบันนั้นนะครับปกติผมก็นะราคาเนี่ยล่วงไปประมาณสามร้อยนะตอนนี้อะไรหลายอย่างเริ่มดีขึ้นนะครับปรับราคาเพิ่มขึ้นมาได้อีกห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบถ้าสภาพที่แบบว่าดูดีลวดลายชัดอาจจะได้ถึงสี่ร้อยเลยเออนะก็มานั้นแหละนะแต่ขั้นต่ำอยู่สามร้อยห้าสิบถ้าไม่เน่าจนเกินไปสนิมไม่กินจนมองเลขไม่ออกหรืออะไรประมาณเนี้ยสามร้อยห้าสิบคุณได้แล้วนะคุณได้เพิ่มเข้ามาอีกแล้วนะจากตอนแรก สามพัน นะเอาสามจากตอนแรกสามร้อยเป็นสามร้อยห้าสิบละแต่ถ้าเกิดดูดีต่อรองกันได้เนี่ยสี่ร้อยได้เพราะเพราะตอนนี้นะครับของเริ่มมาน้อยของเริ่มมาน้อยเราไม่มีของขายนะมีคนถามเข้ามาเยอะนั่นแหละมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ราคานั้นมีการปรับขึ้นนะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้สรุปง่ายๆเลยก็คือเหรียญห้าปีสองพันห้าร้อยนะสี่สิบและปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกปรับขึ้นนะห้าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบนะปรับขึ้นเป็นขั้นต่ำ สี่พันห้าร้อย และก็ตัวที่เป็นห้าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกปรับขึ้นนะอีกห้าสิบบาทเป็นนะสามร้อยห้าสิบนะครับใครมีติดต่อผมได้คุณไม่ต้องอะไรมากเลยคุณไปถามญาติพี่น้องฝากแชร์ถึงญาติพี่น้องคุณคนที่กำลังนะร้อนเงินอยู่เนี่ยอย่างบางคนเขาไม่มีการมีงานนะบางคนนะทำงานทั้งวันนะสามร้อยห้าสิบทั้งวันนะแต่คุณดูเหรียญสักนิดหนึ่งคุณดูเหรียญผมให้คุณเลยนะนะเอาง่ายๆเลยนี่คือเป็นตัวที่ง่ายที่สุดแล้วคือดูแค่ปีและมีราคาผมไม่ได้เอาอะไรมากเลยผมไม่ได้ขอมากไปใช่ไหมฮะขอแค่ให้คุณดูปีไม่มีการเจียมาเท่านั้นแยกให้ออกนะฮะเออปีสี่ สี่สิบ ห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะฮะเออนะผมต้องแยกออกระหว่าง สี่สิบ กับ ห้าสิบ ผมรับปี สี่สิบ นะห้าผมก็รับปีสี่สิบก็คือมีแค่สองปีเท่านั้นที่ยังมีราคาตอนนี้นะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับจะเป็นมาพระเศียรที่เป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะถ้ามาเอ่อนะเกียร์มาห้าหกเกียร์มาผมจะดูออกเลยเพราะห้าหกจะเป็นพระเศียรใหญ่ห้าหกจะเป็นพระเศียรใหญ่เอออันนี้ยืนยันว่ารับซื้อจริงครับยืนยันรับซื้อจริงนะฮะแล้วต้องฝากด้วยนะครับใครนะที่ที่จะขายของให้ผมนะคุณต้องคุณต้องดูรายละเอียดเมื่อกี้มีมีคอมเมนต์บอกว่าโอ้ไม่รับนะไม่จริงไม่จริงคือต้องบอกก่อนว่าคุณไปดูข้อมูลไหนมานะตอนนี้มันมีมิจฉาชีพเอาข้อมูลโง่ๆข้อมูลหลอกลวงนะมานะแล้วก็ขายแบบนะอยากขายต้องเสียใบประกันร้านผมรับซื้อไม่ต้องมีใบประกันครับถ้าตรงตามที่ผมรับซื้อส่งภาพให้แอดมินดูอ่านข้อความรายละเอียดด้วยบางอันผมไม่ได้รับซื้อนะไม่ได้รับซื้อนะไม่ได้รับซื้อแต่นะอย่างบางคนไม่อ่านรายละเอียดก็อยากขายใจจะขาดอยากขายตัวสั่นไม่สนอะไรเลยก็เสนอมาให้เรานะเราไม่ได้ซื้อก็บอกว่าเรารับไม่จริงเหมือนกรณีเมื่อกี้ครับผมเชื่อว่านะฮะเขาไม่ได้ศึกษาอะไรหรอกนะคุณอะไรนะคุณคุณไซฮานอะไรประมาณนี้แหละนั่นแหละนะอะไรที่นะผมรับไม่จริงแจ้งความจับได้ฮะนำข้อมูลอันเป็นเท็จนะขึ้นสู่ระบบคอมพิวเตอร์ผมท้าให้หลายคนแล้วนะแม่งก็ไม่กล้าเอาดิเอาดิกล้าไหมกล้าไหมผมพูดอย่างนี้เลยไม่กล้าเพราะอะไรเพราะแต่ละคนก็คิดว่านะก็คิดว่าเออนะก็ประมาณว่านะกูแบบไม่ได้อ่านรายละเอียดนี่หว่าเออนะอาจจะพลาดไปนะผมก็เข้าใจนะคุณไม่เข้าใจไม่เป็นไรผมสอนให้แต่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจแล้วคุณมาดานะคุณมาดาระวังให้ดีนะปากดีต้องมีตังค์ระวังนะมันเงือบไปหลายคนมากอย่างครุฑปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่อ่ะนะที่เป็นครุฑข้างอ่ะผมก็บอกแล้วนะสองศูนย์สองสองไม่รับนะผมอุตส่าห์ไม่ใช้คำแรงๆนะสองศูนย์สองสองไม่รับนะคนก็เสนอสองศูนย์สองสองมาแล้วบอกว่าไม่เห็นจะรับจริงเลยต่อไปเราอาจจะต้องใช้คำแรงๆแฝงเข้าไปในนั้นให้มันดูโง่ไปเลยอะไรประมาณนี้นะแต่ผมก็ยังไม่ทำนะครับก็เอาเท่านี้นะเอาเอาง่ายๆก่อนคุยกันแบบปัญญาชนคุยกันเนาะถ้ามีตาที่ผมประกาศรับซื้อก็ติดต่อเข้ามาได้นะปาหนันนะ Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดนะโทรศัพท์ศูนย์ห้าสี่ศูนย์เจ็ดสามศูนย์สามนะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงโมงในช่วงเวลาเก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้านะครับถึงสี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ย้ำนะวันจันทร์ถึงวันเสาร์เพราะหลายคนทักมาวันอาทิตย์แล้วเราไม่ตอบเขาก็โวยว่าเราไม่เห็นนะทักมาไม่เห็นตอบเลยเนี่ยต้องต้องดูเวลาด้วยนะแอดมินของเรามีเวลาทำงานนะครับ